สวัสดีครับ ครับ ชี้แจงเรื่องที่ไปอังกฤษ
เรื่องอะไร
เรื่องที่ไปอังกฤษอะครับแล้วเขามาบอกว่า
ไม่ได้ไปไปไหนไปดูแลเรื่องร่างกายตัวเอง
หา
นะไปดูแลเรื่องกายไปดูแลเรื่องร่างกาย
ไม่มีดีลลับไม่มีไปพบกับใคร
ไม่ได้ไม่พบไม่พบไม่พบ
เขาชอบออก
พบกับใครอ่ะไปพบกับใคร
เขาบอกว่าไปพบกับคุณทักษิณครับ
โอ้ ผมจะไปพบยังไงแล้วผมยังไม่
ฟังนะครับ
ไม่เจอกันสิบแปดปีแล้ว
ครับ
ไม่ได้มีการโทรคุยกันใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีโทรโทรก็ไม่พูดกัน
ท่านครับ หากมีการเสนอชื่อท่านเป็นนายกเนี่ยท่านพร้อมไหมฮะ
ไม่เคยพูดกัน
โทรศัพท์ลงหน่อยครับ
โอ้ยยังไม่พูดถึงตอนนั้นนะครับต้องรอไปก่อน
ครับ แล้ววันนี้ประชุมบริหารพรรคกำชับอะไรบ้างไหมครับท่าน
อ๋อก็ประจำก็เรื่องทั่วๆไปของสสใหม่อะ
ครับ
สสใหม่ที่จะเข้ามาก็มีการพูดจากันให้ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของสภา
เรื่องการโหวตประธานสภาด้วยไหมครับท่าน
ไม่ไม่ฮะก็ยังยังไม่มีการพูดจากันเดี๋ยวพูดกันในพรรค
ครับผม
นะครับก็ดูว่ามติในพรรคเป็นยังไง
จะให้ฟรีโหวตไหมครับหรือว่าไปในทางทิศทางเดียวกัน
ยังเอาโทรยังก็บอกก็ประชุมยังไม่รู้เลยว่าผมจะทำอะไร
จะเคาะวันนี้เลยไหมคะท่านคะ
อะไรครับ
ผลการโหวตที่ผ่านไปที่ผ่านการโหวต
เอายังเอาก็ตอบคนนี้ไปแล้วคนนี้ถามอีกแล้ว
ท่านครับเห็นไหมบอกว่าเสนอชื่อท่านสุชาติ
ท่านรองค่ะมีชื่อท่านเป็นนายกอะค่ะ
ฮะ
มีการจะเสนอชื่อท่านชิงนายกท่านมองไงบ้างคะระหว่างท่านกับเพื่อไทยท่านคิดว่าท่านจะขึ้นมาไหมคะหรือว่าให้พรรคเพื่อไทยเขาได้ขึ้นเป็นนายกคะ
ไม่มีไม่มีไม่เขา ผมไม่ อ๋อไม่ทราบครับ
ในกรณีที่ต้องฝ่าทางตันทางการเมืองอะ เพราะเขามองว่าชื่อท่านจะช่วยสลัดสามอย่างต้านรัฐประหารดึงเสียงสวแล้วเอาทักษิณคุณกลับกลับมาค่ะรับประกันคุณทักษิณจะได้กลับมาค่ะ
ขอบคุณครับ ครับครับพี่ครับผมครับ รู้ยังทำไมพี่วิ่ง